หนึ่งกลอย
ก้อยแซ่บ
ย่างกอย
มื้อนี้นึ่งก้อย
อ๋ อย่าง ช่วยกิน
โอ้แม่นเขาเอิ้นหยังก็ปิ้ง
ปิ้งกอย
ปิ้งก้อย
แซ่บ
ไม่ยอดดวงใจ
เราไม่เคยกินหรอกเจ้า คงจะคว้างผู
หืม เพลงอะไรอะ
อืมแซ่บ
ลงนี่ปุ๊บแต่เบิ่ง
นึ่งก้อย
เอามากินเนี่ยกินเนี่ยเอ้ย
แสบอยู่ แสบอยู่
เนี่ย
แซ่บครับนึ่งก้อย จากคุณแม่บาง
ยาถือว่าอยากกิน
อืม
ยาเราวิ่งเลย
ไม่ใช่ใบสิบ่อยาก
บอแล้วกินแล้วกินแล้วแล้วไปเขาโรงพยาบาลแล้วยานแล้วมั้ง
อันนี้ของยายบางเฮ็ดเล่าเฮ็ดดี
อันนี้ก็ นึ่งไก่ไม่แม่นนึ่งไก่ดอกตำเครื่อง ตำเครื่องไว้ได้ไก่มา ได้ไก่มาตัวหนึ่ง แล้วว่าสั่งเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
เจ้าพรุ่งนี้ออกโรงเรียนเลยขึ้นปหก
นี่มันนี่เฮ็ดเมนู นึ่งไก่บ้าน
ต่อมหนึ่ง แล้วก็ไปเข้าไหนมา
คือคือแบบ
นึ่งไก่บ้าน มื้อนี้เอาข้าวขึ้นเล้า
ฉันก็เหมื่อยคือกัน
เอาขึ้นเล้า
แซ่บไหม
กินเป็นบ่ครับนึ่งก้อย
โอ้ยอย่าถ่ายค่ะอย่าถ่ายค่ะอย่าถ่ายค่ะอย่าถ่ายอย่าถ่ายค่ะ
ไม่ถ่ายค่ะหนูท้องผูก เขาขึ้นเล้าครับมื้อนี้ เสร็จแล้วครับอันนี้เสร็จแล้วเตรียมที่เฮ็ดให้กินกินแล้ว ขึ้นสองสามคน เอาเปิดปิดเหล้าแล้ว นี่ ย่างปลาน้ำเด้อ ย่างปลาเนี่ย เลือกเอาตัวเดียวนี่ละ มีหลายตัวอยู่แต่ว่าเอาตัวเดียวเผาพอได้อยู่ได้กิน ไอ้เติบอยู่เด้ ตัวซ้ำเขียนนั่นนี่ มันตัวหน่อยเลย